สวัสดีครับ ญาติธรรมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ศีลคือรากฐานของความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ศีลคือระเบียบของชีวิต คือแนวทางที่ทำให้เราดำรงอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสงบ เป็นสุขและน่าเชื่อถือ หลายคนอาจเข้าใจว่า ศีลเป็นเรื่องของคนถือศาสนาเท่านั้น เป็นข้อห้ามที่ทำให้ชีวิตดูจำกัด แต่แท้จริงแล้ว ศีลคือเส้นทางของความเจริญ เพราะศีลคือระเบียบแห่งจิตใจที่ควบคุมการกระทำทางกายและวาจาให้เป็นไปอย่างถูกต้อง 1. ศีลคือความเป็นระเบียบของชีวิต ในชีวิตของเราถ้าไม่มีระเบียบก็ย่อมเกิดความวุ่นวาย เช่นเดียวกับบ้านเมืองที่ไม่มีขื่อมีแปไม่มีข้อบังคับ ก็ย่อมเกิดความเดือดร้อน ศีลจึงเปรียบเสมือนกฎระเบียบของชีวิตที่ทำให้เราอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างร่มเย็น คนที่มีศีลคือคนที่ควบคุมตนเองได้ ไม่เบียดเบียน ไม่โกหก ไม่ล่วงเกินผู้อื่น ไม่ทำร้ายชีวิตอื่น และไม่มัวเมาในสิ่งที่ทำให้สติหลงลืม เมื่อเรามีศีลครบ เราจะรู้สึกได้เลยว่า ชีวิตมีความสงบ มีความมั่นคง มีพลังแห่งความดีอยู่ในใจ 2. ศีลเป็นพื้นฐานของสมาธิและปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ศีลเป็นพื้นฐานของสมาธิ และสมาธิเป็นพื้นฐานของปัญญา ถ้าจิตเรายังไม่สงบ ยังเต็มไปด้วยความวุ่นวายจากการกระทำผิดศีล สมาธิย่อมตั้งมั่นได้ยาก และเมื่อสมาธิไม่มั่น ปัญญาก็เกิดได้ยากเช่นกัน เปรียบเหมือนการสร้างตึกสูง ถ้ารากฐานไม่มั่นคง ตึกย่อมล้มได้ทุกเมื่อ ศีลก็เช่นเดียวกัน เป็นฐานรากของความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม คนมีศีลย่อมได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น คำพูดมีน้ำหนัก การกระทำมีคุณค่า และใจมีความสงบ นั่นคือความเจริญแท้จริงที่เริ่มจากความเรียบง่ายที่สุด คือการรักษาศีลในชีวิตประจำวัน 3. ศีลสร้างความน่าเชื่อถือในสังคม ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่พูดจริง ทำจริง ไม่คดโกง ไม่หลอกใคร ไม่เอาเปรียบใคร เราอยากอยู่ใกล้ไหมครับ แน่นอนว่าอยาก เพราะคนแบบนี้น่าไว้วางใจ ศีลจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของจิตใจ แต่เป็นทุนทางสังคมที่สร้างความน่าเชื่อถือ คนที่มีศีลไม่ว่าจะทำงาน ค้าขาย หรืออยู่ร่วมในครอบครัว ย่อมได้รับความไว้วางใจ ความร่วมมือและความเคารพ พระพุทธองค์ตรัสว่า ศีลนำสุขมาให้ในโลกนี้และในโลกหน้า หมายถึง ศีลทำให้เรามีความสุขทั้งในปัจจุบัน เพราะใจไม่วุ่นวาย ไม่กลัวผิด และมีความสุขในอนาคต เพราะผลของความดีจะตามคุ้มครองเรา 3. ศีลสร้างความน่าเชื่อถือในสังคม ลองคิดดูนะครับ ถ้าเรามีเพื่อนคนหนึ่งที่พูดจริง ทำจริง ไม่คดโกง ไม่หลอกใคร ไม่เอาเปรียบใคร เราอยากอยู่ใกล้ไหมครับ แน่นอนว่าอยาก เพราะคนแบบนี้น่าไว้วางใจ ศีลจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของจิตใจ แต่เป็นทุนทางสังคมที่สร้างความน่าเชื่อถือ คนที่มีศีลไม่ว่าจะทำงาน ค้าขาย หรืออยู่ร่วมในครอบครัว ย่อมได้รับความไว้วางใจ ความร่วมมือและความเคารพ พระพุทธองค์ตรัสว่า ศีลนำสุขมาให้ในโลกนี้และในโลกหน้า หมายถึง ศีลทำให้เรามีความสุขทั้งในปัจจุบัน เพราะใจไม่วุ่นวาย ไม่กลัวผิด และมีความสุขในอนาคต เพราะผลของความดีจะตามคุ้มครองเรา 4. ศีลสร้างความสงบในใจ ลองสังเกตดูครับ เวลาเราทำผิด แม้เพียงเล็กน้อย เช่น พูดโกหก ทำร้ายใจคนอื่น เราจะรู้สึกกระวนกระวาย ไม่สบายใจ แต่เมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้อง ใจจะสงบ อิ่มเอิบ และมีพลัง นั่นคือผลของศีลทำให้ใจสะอาด ศีลจึงเป็นเครื่องชำระกิเลสเบื้องต้น ทำให้จิตพร้อมสำหรับการฝึกสมาธิและพัฒนาไปสู่ปัญญาได้อย่างแท้จริง ศีลไม่ได้จำกัดอยู่แค่ศีลห้าเท่านั้น แต่หมายถึงการมีสติรู้ตัวในการดำเนินชีวิตทุกวัน รู้ว่าอะไรควรทำ อะไรไม่ควรทำ รู้ว่าอะไรสร้างความสุขแก่ตนและผู้อื่น นี่คือศีลในชีวิตจริง 5. การเริ่มต้นรักษาศีลง่ายๆในชีวิตประจำวัน บางคนอาจคิดว่า ศีลเป็นเรื่องยาก ต้องทำได้ครบทุกข้อถึงจะดี แต่จริงๆ แล้ว พระพุทธเจ้าสอนให้เริ่มจากจุดที่เราทำได้ เริ่มจากไม่พูดโกหก เริ่มจากไม่เบียดเบียนสัตว์ เริ่มจากไม่ล่วงละเมิดผู้อื่น แม้เพียงข้อเดียว แต่ตั้งใจทำด้วยสติ ก็เป็นการวางรากฐานแห่งความเจริญแล้ว เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่เติบโตจากเมล็ดเล็กๆ ศีลหนึ่งข้อที่เรารักษาด้วยใจบริสุทธิ์ ก็เพียงพอให้ความสงบและความเจริญเริ่มผลิใบในชีวิตของเรา 6. ศีลนำไปสู่ความเจริญที่แท้จริง ความเจริญในโลกนี้มีหลายแบบ บางคนเจริญทางวัตถุแต่ใจวุ่นวาย บางคนมีทรัพย์มากแต่ไม่มีศีลใจก็ไม่สงบ แต่ผู้มีศีลย่อมมีความเจริญทางใจ คือความสงบ ความมั่นคง ความสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก ศีลจึงไม่ใช่เพียงกฎศาสนา แต่เป็นศาสตร์แห่งความสุข คือหนทางที่ทำให้เราเจริญทั้งทางโลก มีคนเคารพไว้วางใจ และทางธรรม ใจสงบ เบาสบาย และมีแสงแห่งปัญญาเกิดขึ้น ดังนั้น หากอยากให้ชีวิตเจริญขึ้น ไม่ว่าจะในงาน การเงิน ความสัมพันธ์ หรือความสงบในใจ จงเริ่มที่ศีล เพราะศีลคือรากฐานของทุกสิ่ง เมื่อศีลมั่น จิตย่อมมั่น เมื่อจิตมั่น ปัญญาย่อมเกิด และเมื่อปัญญาเกิด ความเจริญทั้งปวงย่อมตามมา ขอให้ทุกท่านตั้งใจรักษาศีลด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความกลัว เพราะศีลไม่ใช่ข้อห้าม แต่คือของขวัญแห่งความสงบที่เรามอบให้กับตนเองและโลกใบนี้ ศีลคือความงดงามของใจ ศีลคือความสงบของชีวิต และศีลคือรากฐานแห่งความเจริญอย่างแท้จริง ขอทุกท่านมีศีลและเจริญในธรรมทั่วกันครับ สาธุ